สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้Papha289นะคะนำผ้าไหมสวยๆมาให้ชมอีกแล้วนะคะ วันนี้มาหลายแบบนะคะ5ตะโก6ตะโกนะคะ สนใจผ้าไหม add ไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าก่อนใครค่ะ มาชมผ้าไหมผืนแรกนะคะ5ตะโกโทยกดอกลายลูกแก้วนะคะ สมปักปูมชายครุยนะคะ สีงาช้างค่ะ ผ้าเชิงบนล่างนะคะ ปูมแบบนี้นะคะ สมปักปูมชายครุยค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 3,200 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ5ตะโกสมปักปูมชายครุยนะคะ ผืนต่อไปค่ะ5ตะโกโทยกดอกมีหน้านางชายครุยนะคะ โทนแบบนี้ค่ะ มีหน้านาง เป็นผ้าเชิงบนล่างนะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนละ 3,200 บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ 3,200 บาทค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปค่ะ ไวๆนิดนึงนะคะ5ตะโกโทยกดอกมีหน้านางชายครุยนะคะ ผืนนี้เขียวตองนะคะ กวางค่ะ หน้านางแบบนี้ วางแบบนี้นะคะ สีเขียว เขียวเหนียวซับนะคะ เขียวแบบนี้นะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวค่ะ เขียวตองนะคะท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 3,200 บาทค่ะ 3,200 บาทราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปนะคะ5ตะโกโทยกดอกนะคะ นะ ยกดอกเม็ดพริกไทยค่ะ สีเม็ดมะขามนะคะมีหน้านางชายครุย ผ้าเชิง บนล่างนะคะหน้านางเป็นแบบนี้ เชิงแบบนี้นะคะ เชิงบนล่างค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะผืนละ 3,200 บาทตอนนี้ผ้าราคาลดลงนะคะ 3,200 บาทราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปค่ะ5ตะโกโทยกดอกมีหน้านางชายครุยนะคะยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ เชิงบนล่างแบบนี้นะคะ ผ้าตะกอทอยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะมีหน้านางชายครุยนะคะสนใจทักมาค่ะผืนละ 3,200 บาทค่ะ 3,200 บาทราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผ้าไหมสวยๆค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าตะโกโทยกดอก ลายลูกแก้วนะคะเครือสมอค่ะ ผ้าเครือสมอนะคะผืนนี้ ลายแบบนี้นะคะ ลายเล็กๆแบบนี้เต็มผืน เชิงล่างเชิงเดียวนะคะ เครือสไลด์เชิงด้วยนะคะ 5ตะกอทอยกดอกนะคะ เครือสมอค่ะ เชิงสไลด์แบบนี้ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 3,200 บาทค่ะ ราคานี้ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สนใจผ้าไหมสวยๆทักมาค่ะ ผืนต่อไปค่ะ 6ตะกอนะคะ ทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะ ทอสอดริมบนล่างค่ะ แบบนี้ค่ะ ผืนนี้สีสวยนะคะ ม่วงสวย ม่วงชมพูนะคะ ขาว ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 3,200 บาทนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ช่วงนี้ผ้า ราคาลงนิดหนึ่งนะคะ รับไปดูแลเลยค่ะ อุดหนุนชาวบ้านนะคะ จะได้มีรายได้นะคะ ช่วงนี้จำเป็นต้อง ไถนา หว่านข้าวนะคะ ผืนต่อไปค่ะ6ตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะ ทอสดริมบนล่างค่ะ เป็น6ตะกอทอ ยกดอกลายลูกแก้วนะคะ ทอสอดริมบนล่างนะคะ สนใจทักมาค่ะ 3,200 บาท เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผ้าสวยๆค่ะ ผืนต่อไปค่ะ6ตะกอทอยกดอกนะคะ เม็ดมะยมนะคะ ลายน้ำไหล มีหน้านางชายครุยสีธรรมชาติค่ะ ผืนนี้ลายน้ำไหลนะคะ แบบนี้ สีนี้สวยนะคะ เป็นสีธรรมชาตินะคะ ลายน้ำไหล ยกดอก เม็ด มะยมนะคะ มีหน้านางชายครุยสีธรรมชาติค่ะ เล่นลายได้สวยนะคะ แบบนี้นะคะ น้ำไหลสี แบบนี้นะคะ ด้านนี้ค่ะ ตั้งแต่นี้เป็นต้นมาเปลี่ยนลายนะคะ ลายสีเขียวแต่ตัวนี้เป็นสีแบบนี้นะคะ ไล่มาทางนี้ค่ะ แต่ถามว่าเนื้อผ้าสวยไหมสวยค่ะ ต่างกันตรงนี้นะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 3,200 บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สนใจผ้าไหมสวยๆทักมาค่ะ ถ้าใดสนใจผ้าไหมสวยๆนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ